สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ หนองน้ำสระนี้จ้า เมื่อกี้ไม่ได้เดินไปลึกจ้า ตอนนี้กำลังจะเดินไปนะจ๊ะ พาเดินไปจ้า หมอก ปกคลุมหนาวเย็นมากจ้ะ ตอนนี้ประมาณ 5:30นะคะ 5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง เบิ่งด้วยจ้า นี่เป็นน้ำแข็ง หนาวติดลบ ก็บ่กล้าย่างไปไกลดอกจ้าบ่กล้าย่างไปไกลปานใดแต่ว่า สิ ย่างอ้อมๆไป ค่อยๆย่างไปข้างๆจ้า ถ้าจมมากแล้วสิยาก <laughs> โอ้ย นี่จ้า เป็นน้ำแข็งเลยจ้าตรงนี้ เป็นน้ำแข็งจ้ามันนี้ เห็นหมอกว่าจ้าหมอกปกคลุม ไว้ใจได้อยู่จ้าเพราะว่าหนาอยู่จ้าเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาเบิง ใหม่จ้าสิลองย่างเบิงจ้าว่า สิมีปานใด ดูบรรยากาศปกคลุมจ้า ย่างไปนำกันจ้าออกกำลังกายอยู่แถวๆนี่ละจ้า ใกล้สิ6 โมงนี่ต้องเข้าบ้านแล้วจ้าหนาวหลาย แค่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ขอลาไปก่อนด้วยจ้า ยางผ้ายางออมน้ำแข็งมาได้สักพักหนึ่งแล้วจ้า อากาศเย็นหลายแล้วจ้า กลับบ้าน ไปเฮ็ดกับข้าวแพ็คของไปเฮ็ดงานต่อมื้ออื่นเช้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณ ที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปที่ดีที่สุด แล้วก็สนุกสนุกสนาน ไม่แน่ค่ะพรุ่งนี้อาจจะมาที่นี่แล้วพาเดินให้ไปสุดแถวนั้นเลยค่ะ ถ้ายังเป็นน้ำแข็งอยู่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ